เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานถึงการเตรียมความพร้อมของชุมชน Terra Classic สำหรับการเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่ของราคาเหรียญ LUNC หลังจากที่ชุมชนของ Terra นั้นได้ประสบกับความสำเร็จในการปรับใช้งานการอัปเกรด Terra วี ยี่สิบสอง ที่เปิดใช้งานการเปลี่ยนแปลงการกำกับดูแลการปักหลัก และการเผาไหม้ของ Terra Labor ในการเปิดตัวการอัปเกรด วี ยี่สิบสาม การอัปเกรดมีเป้าหมายเพื่อเปิดใช้งานการสื่อสารระหว่างบล็อกเชน ไอ บี ซี ระหว่างบล็อกเชนของ Cosmos และระบบนิเวศของ Terra Classic ช่อง ไอ บี ซี ถูกปิดในช่วงของ ยู เอส ที Repeg เพื่อป้องกันความสูญเสียเงินทุน โดยทาง Edward Kim ผู้พัฒนาหลักของ Terra Labor ตั้งข้อสังเกตว่าสมาชิกชุมชนสามารถคาดหวังว่าจำนวนโครงการที่สร้างขึ้น บนเครือข่ายจะเพิ่มขึ้นอย่างมากหลังจากที่มีการอัปเกรด วี ยี่สิบสาม โดยทางนักพัฒนาจะเปิดใช้งานช่อง ไอ บี ซี อีกครั้งที่บล็อก สิบล้านห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณวันที่ ห้า ธันวาคม ดังนั้นปล่อยให้สินทรัพย์ที่ติดอยู่ไหลผ่านช่องโดยสินทรัพย์ส่วนใหญ่จะติดอยู่บน Osmosis อย่างไรก็ตามจะไม่มีผลจนกว่าจะเปิดใช้งานการอัปเกรดเครือข่ายเป็น วี ยี่สิบสาม นอกจากนี้ Edward Kim ผู้อำนวยโครงการของ ที จี เอฟ ได้ส่งความคิดริเริ่มครั้งแรกด้วยข้อเสนอ หนึ่งศูนย์เก้าสี่หก โดยมีเป้าหมายที่จะสรรหาโทเค็น LUNC จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านรายการสำหรับนักพัฒนาโครงการผู้สำรวจความถูกต้อง และสมาชิกชุมชนสำหรับการสนับสนุนการฟื้นฟู Terra Classic ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม การอัปเกรดการตรวจสอบและระดับเครือข่ายจะช่วยนำ Utility กลับมาเพิ่มราคา LUNC ในขณะเดียวกันชุมชนคาดว่า Binance จะ burn โทเค็น LUNC อย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า พันล้านโทเค็นในวันที่ สอง ธันวาคม หลังจากนั้นกระดานแลกเปลี่ยน crypto จะเปลี่ยนกลไกการ burn รายเดือนจนถึงณขณะนี้ Binance ได้เผา LUNC ไปแล้วกว่า สิบสามจุดเจ็ดหนึ่งสอง พันล้านเหรียญ ชุมชน Terra Classic ถือหุ้นมากกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ของการจัดหา LUNC ทำให้โทเค็น LUNC ทั้งหมด แปดร้อยหกสิบเก้าจุดศูนย์หก พันล้านโทเค็น ยิ่งไปกว่านั้นจำนวนโทเค็นที่ถูกเผาสูงสุดถึง ยี่สิบแปดจุดสี่สามสี่ พันล้านโทเค็น LUNC โดยมีอัตราการเผาไหม้รายวันมากกว่า สี่ร้อยสอง ล้านโทเค็นต่อวัน และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Luna Classic LUNC นั้นซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งห้าแปดศูนย์สอง มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สาม ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง Snapper ยังคงอยู่ในเทรนขาลง และ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ ตอนนี้ยังไม่ปรากฏ volume ของปริมาณการซื้อขาย